ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ปลัดขิกเป็นเครื่องรางของขลังที่นับถือกันมาช้านานแต่ครั้งโบราณเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยเรามีพระเกจิคณาจารย์ทั้งเก่าใหม่ ไม่ว่าพระสงฆ์หรือฆราวาสได้สร้างปลัดขิกเอาไว้เป็นจำนวนมาก ความนิยมมากน้อยต่างกันไป ส่วนที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันก็มีอยู่ด้วยกันหลายคณาจารย์ เช่น ปลัดขิกหลวงพ่อเหลือ ปลัดขิกหลวงพ่ออี ปลัดขิกหลวงพ่อกัน ปลัดขิกหลวงพ่อฟัก เป็นต้น การสร้างปลัดขิกตั้งแต่โบราณทำจากวัสดุด้วยกันหลายชนิด เท่าที่พบเห็นก็มีทำจากหินศักดิ์สิทธิ์ ไม้มงคล ทองเหลือง ทองแดง เงิน ทองคำ เขี้ยวสัตว์ เขาสัตว์ งาช้าง และกัลปังหาจากท้องทะเล เป็นต้น หากจะขอกล่าวถึงปลัดขิกของหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรีก่อน เพราะถือว่าท่านเป็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ทำปลัดขิกขึ้นมาแล้ว ได้รับความนิยมสูงสุดในอันดับต้นๆ เป็นรองแค่หลวงพ่อเหลือเท่านั้น ซึ่งเชื่อกันว่าท่านเป็นผู้ทรงเวทด้านวิทยาคมในการปลุกเสกปลัดขิกเป็นอันมาก มีความศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์เห็นผลทันตา ลงวิชาพุทธคุณบารมีณเมตตาโภคทรัพย์ไว้รอบด้าน หลวงพ่ออีในท้องถิ่นอำเภอสัตหีบ ท่านดังเรื่องปลัดขิก ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นทหารเรือและชาวประมงมีมากมาย เขาพาเรียกปลัดขิกของท่านว่า ปลัดฉลามเมิน มูลเหตุในการสร้างปลัดขิกของท่านเท่าที่ทราบ ปลัดขิกของหลวงพ่ออีสร้างจากวัสดุมงคลหลายชนิด อาทิ ไม้กระปังหา มีทั้งสีดำสีแดงสีขาว ซึ่งปัจจุบันปลัดขิกกระปังหาสีขาวของท่านเป็นของหาชมได้ยากมาก สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างจำนวนน้อย เพราะวัสดุคงหายาก ส่วนประเภทที่สร้างจากไม้ ท่านได้ใช้ไม้ที่เป็นชื่อมงคลในตัว เช่น แก่นจากไม้ต้นคูน แก่นมะขาม แก่นขนุน และไม้อื่นๆอีกหลายชนิด ซึ่งลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งชาวบ้าน แกะมาให้ท่านลงอักขระ ปลุกเสกให้ก็มีจำนวนมาก แต่ที่สำคัญที่สุด ปลัดขิกของหลวงพ่ออีต้องมีสัญลักษณ์เช่นเดียวกันทุกชิ้น คืออักขระยันต์ที่ลงในตัวปลัดขิกด้านข้าง จะต้องเป็นอักขระขอม อ่านได้ว่า กันหะเนหะ ส่วนหัวด้านข้างทั้งสองด้าน จะลงอักขระยันต์ขอม ตัวมิไว้ทั้งสองข้าง ตรงกลางหัวปลัดขิกจะลงอักขระขอม ตัวอุณาโลม ด้านในด้านบนติดกับขอบหัวปลัดขิกจะลงพินทุ ซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลมเล็กๆเอาไว้ ทั้งสี่จุดนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของปลัดขิกหลวงพ่ออี ต่อมาเราจะกล่าวถึงปลัดขิกยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย นั่นก็คือ ปลัดขิกของหลวงพ่อเหลือแห่งวัดสาวชะโงก ในส่วนปลัดขิกของหลวงพ่อเหลือนั้น ท่านทำด้วยไม้คูน ไม้ชะอม ไม้แก่นคูน และไม้มงคลต่างๆอีกหลายชนิด เมื่อได้ไม้ตามปรารถนาแล้ว หลวงพ่อท่านจะทำน้ำมนต์ขึ้นมาก่อน แล้วราดลงไปที่ไม้ จากนั้นนำเอาไม้ไปตากแห้ง เมื่อไม้แห้งแล้ว จึงนำมาแกะเป็นปลัดขิก ในยุคแรกๆ หลวงพ่อทำเองทั้งหมด แม้แต่จารอักขระถึงการปลุกเสก เมื่อแกะรูปปลัดขิกแล้ว หลวงพ่อท่านจะทำการลงคาถาหัวใจโจร ปลัดขิกของหลวงพ่อเหลือ รอบลำตัวนอกจากจะลงด้วยกันหะเนหะ ตัวกันหะใช้ณสะกด รอบลำตัวยังลงเพิ่ม อุมะอุมิ หรืออิติกริ อิติกตา เฉพาะรอบๆ หน้าประธานลงด้วย อุ ถ้าเขียนหัววัดวัดดูคล้ายเลขสามไทย ส่วนมากจะลง สามถึงห้า ตัว การปลุกเสกของหลวงพ่อเหลือ ท่านก็อาศัยฤกษ์ยาม และดวงดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็เสกเมื่อนั้น หากทำอย่างนั้นของจะไม่ขลัง ด้วยความเชื่อที่มีต่อปลัดขิกว่ามีพุทธคุณในด้านอาจได้ว่าอยู่ที่คาถาที่ลงเอาไว้ อาจจะเป็นด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ก็ไปในทางค้าขายร่ำรวยเฮงๆ ดึงดูดเพศตรงข้าม หรืออาจจะเป็นเรื่องคงกระพันแคล้วคลาด กันสัตว์ทำร้ายก็ว่ากันไป คนในแวดวงวงการเครื่องรางของขลังน่าจะรู้กันดี กล่าวขานกันว่าหากจะนับสุดยอดเครื่องรางของขลัง ทางด้านที่เป็นที่สุดความนิยมดั่งพระเครื่องเบญจภาคี ใครมีไว้ครอบครองนั้นหมายถึงสุดยอดแห่งความเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ปลัดขิกที่ขึ้นชื่อลือชา ก็กล่าวข้างต้นไปแล้วว่ามีหลายสำนัก แต่ที่เป็นสุดยอดที่สุดของเมืองไทย หนึ่งในเบญจภาคี ชุดเครื่องรางของขลังของเมืองไทย ก็ต้องยกให้ปลัดขิกของหลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงก อำเภอบางค้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นที่แสวงหาของบรรดานักสะสมนิยมเครื่องรางของขลัง ซึ่งอาจจะแทนได้ด้วยปลัดขิกของหลวงพ่ออี๋ วัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ส่วนทางด้านพุทธคุณของสองสำนักนี้ คงไม่หนีกันมาก เพราะความแตกต่างคงแตกต่างกันที่วัสดุที่นำมาใช้สร้าง เพราะในวัสดุนั้นต่างมีคุณวิเศษในตัวที่แตกต่างกัน และการลงอักขระเลขยันต์ของหลวงพ่อเหลือและหลวงพ่ออี๋ก็ต่างกันด้วย ส่วนเรื่องค่านิยมและราคานั้นก็ต้องยกให้ปลัดขิกของหลวงพ่อเหลือ ส่วนที่ว่าของสำนักไหนจะขลังกว่ากัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่